ไม่เราบอกให้เลี้ยงกันใส่เด้อ
มาฮอดคนหลาย
มาเราเลี้ยงแล้ว
มาฮอดคนหลายเชยแม่ แม่ คนนอนคน มาฮอดคนหลาย
ไอ้ใส่รอบนี้เพิ่นให้มายืนใส่เนาะให้พี่น้องเพิ่นบ่ได้เวียน ถึงเวลาข่อยป้าเดี๋ยวได้ <laughs> ไปใช้บัตร ไปใช้บัตรเลย สวัสดี เอามันเวิร์ดได้เป็นบ่ เอาแม่ เออ ไหวบ่พ่อ ไหวบ่
ได้อยู่
ได้อยู่บ่ สบายดีเด้อท่านนี่เด้อ ถ่ายคลิปได้นี่สบายดีเด้อ มา พอแล้วยืนท้องเติบได้นี่เนาะเพราะว่าสิฮอดคิว เออ
อายุวันโนสุขังพลัง
สุขา สุขาพลัง นี่นี่นะนี่นะนี่ฟังเลย แต่ว่าโอ้โหว่าเพิ่นใส่เทิงขึ้นก่อนหรือบ่ก่อนขึ้นเทิงบ่นี่ เอามาวางพี่ก่อนก็ได้ก่อน วางกันเลย ข้างเลยข้าง
เออมาเดี๋ยวมาเด้อ
เออ ที่บ่ค่อยเป็นระเบียบเรียบร้อยเด้อพี่น้องเพราะว่ามันหลายคนเนาะจักสิว่าได้หลายไปกับข้าวไปเวียกไปงานให้พี่น้องเลย แขนยาวเลยค่ะ แขนยาวเลย ไปเลยแขนทั้งโลก ยังหลายอยู่ให้พี่น้องเลย สไลด์เลยดิ ย่อๆ
ว่าเบิดเลยผมรอ
ฮะเบิดเลยบ่ โอ้เนาะเบิดดีเนาะ เห็นว่า ทางนี้เรียบร้อยแล้วทางนี้
เอาผู้ไปหลังคิดว่า
ไปถึกหม่องก็ได้ไว้เนาะ
ไม่ได้หรอก
โอ้ทางนั้นไปผู้ชาย ไปได้แม่ให้เป็นผู้ชาย ให้เป็นผู้ชาย
ผู้หญิงก็ได้ครับ
ได้กันเหรอ ทางหมอเราเป็นยังไม่ทันแล้วอยู่
นั่นแหละครับ
ไปอย่างงามเขากล้องเลย เห็นบ่ งามบ่เขาละงาม
ลูกชายกันเลี้ยว
จะว่าจะลบบ่
จากประชาสัมพันธ์ไทยคนหนึ่งพี่น้องเฮาเด้อ เกี่ยวกับพวกเฮ็ดไข่สลากนะพี่น้อง บ่ให้ถ้าว่าลงมาเด้อพี่น้องเนาะ
เจ๊อย่างนี้ล่ะ
แต่ชีวิตมองจะเอาลงมาเด้อว่าที่บ้องคงจะเอาลงมาให้เนาะ เอาลงมาแล้วคือว่ามีภูเขา บ่ท่านได้ถวาย หมาก็สิกินก่อนเฮาเนาะ
เขาสั่ง
ไอ้ย่านหมากินมาดอก บ่แม่นหยังดอกเนาะ ย่านหมากินบ่ท่านได้
อันนี้ มีเต็กอุ้มเลย
พวกที่เฮ็ดก้นเด้อ ถ้าบ่ได้เฮ็ดมาก็บ่ได้ยินชื่อยินเสียง
ไป
ก็นำขึ้นมาเสนอเด้อก็ได้เด้อ คือเฮ็ดอยู่คือว่าอ่านได้คอยก็ว่าเนาะ อันนี้ก็มัน
โอ้
นี่ก็คือว่าจบแล้วพี่น้องเนาะ อันนี้ถ้าคนเขาได้เฮ็ดมาแล้วบ่ได้ยินชื่อยินเสียงเจ้าของ ก็ขึ้นมาพัวพันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
ฮ้อนฮ้อน คนหลายคนหลาย มาแล้วมา
ที่เราไทยไม่มาอะไรอะไร
ໄດ້ ໄປ ໄປ.
ກ່ອນສຸດທ້າຍ ແຕ່ຜູ້ຂ້າກໍຂໍອະນຸຍາດ
ໄປຍ່າງເລາະພີ້ໄປ
ນຳພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ຜູ້ມາກ່ອນມາຫຼັງກໍບໍ່ໃຫ້ວ່າເດີ ຂ້ອຍຄືເອົາໃຫ້ກ່ອນ. ຄືວ່າແມ່ຂ້ອຍເນາະ ອັນນີ້ມັນກໍເປັນທະເລລະພີ່ນ້ອງເຮົາເນາະ. ແຕ່ວ່າກັນເນາະ ອັນນີ້ເດີ ທຸກຜູ້ທຸກຄົນແຫຼະ ແຕ່ວ່າມັນຄືມາຊ້າ ອ່ານຊ້າ ອ່ານເລັວ ກໍບໍ່ວ່າກັນເນາະ.
ເນາະ.
ອັນນັ້ນຕໍ່ໄປກໍຂໍອະນຸຍາດອ່ານເດີ ກໍໄດ້ເດີ. ອາຈານມີນາມຊື່ວ່າແມ່ອຳນວນ ພ້ອມດ້ວຍຄອບຄົວ ໄດ້ສ້າງຕົ້ນປະລະເພັດຫ້າຕົ້ນ ຕົ້ນທີໜຶ່ງ ອຸທິດເຖິງດວງວິນຍານພໍ່ທຽນ, ຕົ້ນທີສອງ ອຸທິດເຖິງດວງວິນຍານແມ່ໂຍ, ຕົ້ນທີສາມ ອຸທິດເຖິງດວງວິນຍານປູ່ປູ, ຕົ້ນທີສີ່ ອຸທິດເຖິງດວງວິນຍານໃຫ້ພະຍາໄອ ແລະ ຕົ້ນທີຫ້າ
ກຳມະການ
ອຸທິດໃຫ້
ກຳມະການວັດເນາະ
ເນາະ ຖ້າໄດ້ຮັບແລ້ວ
ກຳລັງນັບຊ່ອຍກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຈົບວຽກແລ້ວວຽກ
ແລະຕໍ່ໄປ
ອັນນີ້ກໍແມ່ນວ່າຊິໄດ້ແຍກຍ້າຍເລີຍ ເພິ່ນກໍນັບຢູ່ນີ້ເລີຍ.
ຄອບຄົວໄດ້ສ້າງຕົ້ນກະລາເພັດສີ່ຕົ້ນ ຕົ້ນທີໜຶ່ງ ອຸທິດເຖິງດວງວິນຍານແມ່ເຖົ້າໂຍ, ຕົ້ນທີສອງ ອຸທິດເຖິງດວງວິນຍານພໍ່ເຖົ້າທຽມ, ຕົ້ນທີສາມ ອຸທິດເຖິງດວງວິນຍານນ້າບ່າວເກີດ ແລະຕົ້ນທີສີ່ນີ້ ອຸທິດໃຫ້ເຈົ້າກຳນາຍເວນ ເຮົາກໍໄດ້ເນາະ ຖ້າໄດ້ຮັບແລ້ວກໍ
ໃສ່ບໍ່ໃສ່
ຫາຍພະຍາດໂລຄາດ້ວຍເຖີດ. ແລະຕໍ່ໄປຜູ້ຂ້າກໍມີນາມຊື່ວ່າແມ່ເຖົ້າຄຳມາ ພ້ອມດ້ວຍຄອບຄົວໄດ້ສ້າງຕົ້ນກະລາເພັດເຈັດຕົ້ນ ຕົ້ນທີໜຶ່ງ ອຸທິດເຖິງດວງວິນຍານພໍ່ເຖົ້າສົມເພັດຜູ້ເປັນຜົວ, ຕົ້ນທີສອງ ອຸທິດເຖິງດວງວິນຍານແມ່ເຖົ້າອົມ ແລະຕົ້ນທີສາມ ອຸທິດເຖິງດວງວິນຍານແມ່ເຖົ້າລ້ຽງ, ຕົ້ນທີສີ່ ອຸທິດເຖິງດວງວິນຍານໃຫ້ນ້ອງຊື່ວ່າທາງນາງມີບໍ ແລະຕົ້ນທີຫ້າ ອຸທິດເຖິງດວງວິນຍານໃຫ້ທິດກອງຜູ້ເປັນນ້ອງຊາຍ, ຕົ້ນທີຫົກ ອຸທິດເຖິງດວງວິນຍານໃຫ້ລູກຊາຍຊື່ທ້າວໄທ ກໍຂໍໃຫ້ເຮົາໄດ້ພົ້ນໂທດເດີ. ສ່ວນຕົ້ນທີເຈັດນີ້ ອຸທິດໄປໃຫ້ເຈົ້າກຳນາຍເວນເນາະ ກໍໄດ້ເນາະ. ຖ້າໄດ້ຮັບແລ້ວກໍຂໍໃຫ້ຫາຍພະຍາດໂລຄາດ້ວຍເຖີດ.
ບໍ່ໄດ້ຢາດນ້ຳ ຖ້າຈະ ໂອ້
ໄດ້ຮັບຕໍ່ໄປກັບຜູ້ຂ້າມີນາມຊື່ວ່າບ່າວບຸນສາລະວັນ.
ປັບ ມາວັນນີ້ຂຶ້ນມາຮ້ານເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້
ຫັກເຄິ່ງບໍ່?
ຫັກເຄິ່ງ ຫັກເຄິ່ງ. ຫົວເລີຍ.
ຕ້ອງແວ່ ບໍ່ແວ່ບໍ່ໄດ້.
ແລ່ນແຕ່ນໆ. ເພິ່ນບໍ່ມັກບໍ່? ເອີ ມັນເປັນສາຫຼ່າຍນະ ຄັນບໍ່ມັກກໍບໍ່ເອົາ ຄັນບໍ່ກິນນະ ຊື້ເສຍເງິນຊື່ໆໄດ້ເນາະ.
ຄືບໍ່ກິນ ມັນອັນນັ້ນດຳນະ ມັນແບບນີ້.
ເອີ ມັນເປັນສາຫຼ່າຍເດ້.
เอ้ยเนาะ แซ่บบ่ <laughs> พี่มาหาเปิดเอาพี่ก็ได้นะ เอาเลือกเอา
เป็นไข่ก็ยังกินของหวาน
มันเป็นแดนดี้อะไรกะ แดนดี้อันละพัน ฉีก ฉีกเอา
เอาตัวนี้เลย
มันยาวโพด <laughs> คนเอานะ มันเป็นหลอดสั่นๆ หลอดพวกนั้น คนเอา <laughs> มา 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 สาว วันนี้มันหยุดได้บ่นี่เนาะ
ได้อะไรก็เอาได้ ถามมาซื้อได้เลย
เออ เออ ซื้อกินไปนอนกิน เออ 3,000 เหรอ อ่ะ ขายเครื่องช่วยเท่า โอนบ่นะ โอนได้อยู่ แป๊บเด้อ จบแม่เฒ่าไปอาบน้ำ ไปที่ ไอ้เช้า
งอนนะ นักประตู
อ้าว อาทองก็จะหันบ่ ได้อยู่ดอกจ้ะ
เอ้ย หักบ่ ตีพวกแม่สิตีให้ มาแม่หัก
โจมแม่เฒ่าไปอาบน้ำให้พี่น้องเลย เอาเบิ่งก่อน เออ เจ้าน่ะ เจ้าน่ะ พอได้หน้าเฮ้ย เจ้าน่ะ หลายดอกได้มื้อนี้ มาต่อกันอีกเว้ยพี่น้อง อยู่ในรถบัสนี่ เอ้ย พากันมาแต่เฮือนพุ่นแหละเนาะ หลานก็บ่ยอมเมือ ในเมือดิดอยู่เฮือนป้าสุเฮิงเติบเลยพี่น้องเอ้ย พากันออกมาเนาะ โอ้ ทางหลังก็ม่วนชื่นกันอยู่พุ้น ให้ป้าออกมาเอาเลย ให้มันเปื้อน คาเลย
เดี๋ยวจอนี่
เออ ป้าไปนอนเอ้ย ป้าไปนำบ่ได้ไป ละเมื่อย ถือผ้าท้องอ่อนไปทางไหนก็เมื่อย เรียกว่าอยากไปไส
ปลามุน
ปลามุนแล้ว
สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ
ปลามุนเมานี่นี่
อันนี้อ่ะ นี่
เจ้าจะซื้อให้นำเด้อ บ่มีไผลงมาจะได้คำจะให้บัดนี้นะ
มา
ไหน
ไปเอาการ์ตูน ป้าเกิดป้าเฮาเอาการ์ตูน
ยังอะแล้ว
ป้าเฮาเอาการ์ตูนให้แหละ
ลงมาดิดนำกันเพิ่นแหละ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บาย
ໃຫ້ໄດ້
ແມ່
ເອີ ບໍ່ໃຫ້ລະ
ໄປກາຕູນເລີຍ.
ເອີ
ມັນໄດ້ເບບີທີ
ເພິ່ນໄດ້ກາຕູນແລ້ວເພິ່ນກໍເລີຍບໍ່ໃຫ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ເອີ ບໍ່ໃຫ້ໄດ້ ໄດ້ຂີ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ຂີ່ກໍໃຫ້ໄດ້ນີ້. ຍັງອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ຍັງຄົນນີ້ບໍ່? ຖ້າເບິ່ງຄົນນີ້ພີ່ນ້ອງ ເປັນໄດ້ຫຼາຍ ຊິຍອມລົງງ່າຍໆບໍ່ຄົນນີ້ນີ້? ບໍ່ຢູ່ ຍອມລົງງ່າຍໆຢູ່ບໍ່ຄົນນ້ອຍນີ້? ເອີ ດິບໆ ແດດໆ ຢູ່ນີ້. ມາໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານເພິ່ນເນາະ ແມ່ຈະໃຫ້ແມ່ເພິ່ນລົງມາເອົາ ຊິຍອມລົງຢູ່ບໍ່?
ເປັດ ເປັດ
ນົກ
ເປັດ ເປັດ
ນົກເປັດ ທັງນົກທັງເປັດດິດນ້ຳ. ຝົນຕົກໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອີ ໄປ ເອີ ຮອດເຮືອນແລ້ວ ຢູ່ຈະໄດ້ລົງແລ້ວ. ໄປ ເປີດປະຕູລູກ ເປີດປະຕູ.
ຢູ່ຂ້າງໜ້າ.
ເອົາລູກ
ໄປ
ຂຶ້ນນອນລູກ ຂຶ້ນນອນ
ມານອນລູກເດີ. ໄປ ອ້າວ ໄປງ່າຍແລ້ວ ບັດເພິ່ນດິນເມື່ອຍໄດ໋.
ລືມແບກຂອງໃຫ້ເດີ.
ລືມຢູ່ດອກ ໄວ້ຂ້ອຍກໍຊິເອົາຄືກັນ. ເອີ ໄປງ່າຍໃຫ້ພີ່ນ້ອງມື້ນີ້ ເພິ່ນດິນເຕັມທີ່ເລີຍເດ້ ມື້ນີ້ເພິ່ນໄປໄດ້.
ໜ້າບູດເລີຍ.
ເອີ ທາງອີຢູ່ <laughs> ແຕ່ກໍບໍ່ວ່າໃດ ເພິ່ນໄດ້ເດັ່ນເດ້. ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເດັ່ນ ເພິ່ນຊິໃຫ້ນັ້ນແຫຼະ. ພາມາດິນເຮືອນປ້າເຮືອນເຕີບວ່າເນາະ.
ຝົນເນາະ ຕົກແຮງອີກເຕີບ ນ້ຳ
ນ້ຳອ່າງ. ໂອ້ ໃສ່ບາດແລ້ວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວກໍພາກັນໄປໄຮ່ໄປນາໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັກຍາມໃດລະຊິພໍ້ໜ້າກັນບັດນີ້ <laughs> ມີວຽກຈັ່ງເຫັນໜ້າ.
ອອກພັນສາ
ອອກພັນສາບໍ່?
ແມ່
ໂດຍ
ຄືບໍ່ໄດ້ໃສ່
ໂອ້ ມັນເປື້ອນເນາະ ໃສ່ແບບຫາບເຂົ້າ ຍັງຫາບເກີບຫາບຫຍັງແລ້ວນີ້ໂດຍ. ແຕ່ວ່າປີແລ້ວ ມັນໃສ່ເກີບມັນກໍໄປບໍ່ໄດ້ ຄືຕິດເປົ້າແລ້ວມັນງ່າຍແຮະ ບໍ່ມີແນວຄາ ແລ້ວກໍບໍ່ມີແນວດຶງພ້ອມ.
ປຶບ
ເຂົ້າກໍມານນະ ເຂົ້າກໍໄດ້ອອກໝາກເລີຍ ກົມໆ ມັນໆ ມາໄດ້.
ເຂົາໃຫ້ຢູ່ແຖວເໜືອນັ້ນ ແຕ່ວ່າຮູດກັນນຶກເຖິງ.
ສຸກແລ້ວບໍ່? ຍັງຢູ່ມັ້ງເນາະ.
ພໍດີເປັນເຂົ້າເໝົາ.
ຂອງເພິ່ນໃສ່ຕັ້ງແຕ່ເດືອນ 5 ພຸ້ນຈັ່ງບໍ່?
ເຂົ້າກັບເຂົ້າໄຮ່ມັນຊິສຸກໄວກວ່າເຂົ້ານາເຮົາ.
ອອກພວງນີ້ໄດ້ນີ້ກັນນະ.
ทางเปื้อนแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนั้นก็พากันขี่รถไป แล้วพอดีพะละ พะละพากันเจอลงคลอง เขากำเบรกทัน <laughs> ฉันไม่ขึ้นมาบ่ได้ มันง่าย <laughs> ไปตอนเช้ามื้อน่ะ เจอลงคลองก็หลายคนอยู่เด้
เปื้อน
ทางมันมื่นนะ ตีท้ายเลย ลูกสาวก็ <laughs> ตกใจ ลูกสาวก็ได้
ย่านเด้อ
<laughs> ต้องย่านล้มเนาะ <laughs> ขี่รถคันนี้นะ นอกจากหมาแล่นตัดรถถึงจะล้ม <laughs> หมากับแมว ล้มนำหมาสองเทื่อ แล่นตัดหน้ารถ ถ้าว่ามันเปียกๆ สิ เฮาขี่ก็บ่พะละ แต่ถ้าว่ามันแบบขี้เหนียวๆ แม่นเหรอ เหนียวๆ หั้นนะ พะละ
นี่ขี้ตมนั่นเนาะ
แม่น
เอ้า ไอ้เบลบ่ได้ขึ้นมารถบ่
จัก บ่เห็น
หยัง
บ่เห็นเลยเบล
คือบ่ได้ยินเสียง
บ่ได้มา
ฮะ
เบลบ่ได้มา
เอ้า อยู่นี่บ่ซะ
คือบ่ปากว่าติ
โอ้
บ่มีไผเว้า
บ่มีไผเว้าติเนาะ
อยู่นี่บ่ซะ อันขะเมาอยู่นี่นี่
ตอนเฮาเฮียนเราซื้อก็ให้มีดอกแม่ มาปากหมู่สิมิน
วันหยังมื้อนี้
ถ้าเข้าโฮงเฮียนน่ะ ซื้อมาให้เว้าบ่ดอก ถ้าเว้าแล้วหมู่สิมินปากบ่ เพิ่นให้เฮียนเนาะ เพิ่นตั้งใจให้เฮียนหนังสือ เวลาเฮียนหนังสือ
บ่ให้เว้าเลย
แม่น เพิ่นบ่ให้ปาก เพิ่นก็สิหาแนวมาให้เด็กน้อยย่ำปากไว้ <laughs> น้ำไหลทางแล้ว ตกจากจัก คันขี่รถจักรเลยก็สิไปไวอยู่ ทางนี้ก็ได้
แม่
โดย
ตอนเลิกกินข้าวเราซื้อให้เว้า
เออ ตอนเลิกกินข้าวแล้ว
ตอนเลิกเมื่อเราซื้อให้หมูลง หมูลงโต๊ะ
บ่
แล้วก็เงย
เออ
เนี่ย ไปทางไหนเนาะ ว่านี่แหละภาระ
มิดอยู่บ่
ไม่มีเนาะ
เออ มิดอยู่บ่ เฮ้ย มันดีกบ่ได้นะ เพราะมันเป็นตม
แม่จะภาระ
แม่น
นี่นะ
พากันลงนี่แล้ว ตีท้ายกุดลงไปเลย ดีบในนั้นมื้อนั้นกันเนาะเบล ยันไปเฮียนบ่ทันมื้อนั้นกัน โอ้ย สิพาลูกล้มนี่ คนแรกที่จะเสียงดังแน่ คือคนสิฮู้แน่ คือหมอน้อยนี่แหละ สิให้เสียงดังแน่ ເພາະວ່າປີນີ້ຝົນດີ ປີນີ້ຝົນດີຂະໜາດເດ້ ຕົກຕໍ່ເນື່ອງເດ້ ບໍ່ໄດ້ແບບວ່າແຕ່ມາບາຫຼາຍມື້.
ເປັນຕົກຕະຫຼອດນະ.
ຕົກຕະຫຼອດ ແຕ່ວ່າຖ້າມັນແດດນີ້ກະທາງກະຊິແຫ້ງໄວແດ່. ໂອເຄ ສຳລັບໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສำລັບຄລິບນີ້ แม่ น้องเปลล์ ຂໍລາກ່อนเด้อเนาะ. ມື້ນີ້ກໍວັນອາທິດ ພາເພິ່ນຂີ່ລົດນຳພໍ່ເພິ່ນກ່ອນ ມື້ອື່ນເพิ่นก็สิเข้าโรงเรียน โรงเรียนไปเรียนหนังสือแหละเนาะลูก การบ้านเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะ. จ้า โอเค ให้พี่น้องเอ้ย บ๊ายบายเด้อ เบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็วันพระเนาะ มีแต่ผู้คนเอาบุญเอาศีลนำกันมื้อนี้ ให้ได้บุญหลายๆ เด้อเนาะ สาธุเนาะ คลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย
เออ.